สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมนะครับ Nat Chill แล้ววันนี้เราก็ จะมาเขาเรียกอะไร
เดินทาง
มา เดินทางไปที่ที่หนึ่ง ซึ่งตอนนี้ผมก็อยู่บนถนน ที่แบบ อยากให้ทุกคนได้เห็นแล้วกลับไปดูข้างหน้าเลยโอ้ย
โอ้โหโอ้โห นี่ถ้าตกไปนี่โหน่าจะสู่ขิตเลยนะ
เดี๋ยวกูต้องลงละกูต้องลงก่อนมึงขับไปก่อน
จริงเหรอ ลงไหนวะ
มึงก็ขับไปเรื่อยๆ นี่นะครับสภาพ คือต้องบอกว่าต้องเดินดีๆไม่งั้นเดี๋ยวลื่น เดินตามสะพานไป ห้ามสะดุดแล้วกัน น้ำไหลแรงมากคือผมเคยมาแล้วประมาณ 3-4 ครั้งครั้งแรกที่ผมมาก็คือ น้ำมันยังไม่เยอะขนาดนี้นะฮะเนี่ยเราเห็นผมจะลงไปยืนตรงนู้นนะฮะตรงกลางๆเห็นไหม ตอนนี้มันลงไปไม่ได้แล้วเพราะว่าน้ำมันไหลแรงมาก โอเคอะ เดี๋ยวเราไปกันต่อเลยนะฮะ นี่ครับแล้วเราก็ได้คนขับ เป็นนักข่าว <laughs> มือทองเพื่อนผมเองนี่ไอ้บักเป้ครับ
กูเกิดมาเพื่อฆ่าไอสารวัตร
มึงขับดีๆก่อนเถอะ เฮ้ยเป็นไงเราขาตั้งขึ้นปะเนี่ย
เอาขึ้นดิ
ไม่เสียงอะไร
อัพ
หลายคนบอกว่าอยากจะให้ผมถ่ายคลิปแบบว่าไปหานู่นหานี่นะฮะ นี่ฮะ
ฮ่าฮ่า
ไม่รู้จะหาอะไร <laughs> หลังจากคลิปหาปูหลายคนเจอหน้าผมก็ทักว่าเอ้ยนี่ไงนัท’ชิลล์ที่ไปหาปูอร่อยหรือเปล่าก็อร่อยนะฮะ ก็อยากจะมีคลิปที่ไปหาปลาบ้างนะแต่ว่าช่วงนี้ฝนมันไม่ตกนะฮะ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องนัท’ชิลล์ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายบรรยากาศให้ดูนะรอบๆการเส้นทางการเดินทางที่แบบคือเราต้องใช้มอเตอร์ไซค์เท่านั้นนะรถใหญ่เข้ามาไม่ได้ แล้วก็เดินทางอีกประมาณสัก 2-3 กิโลนะครับบนเส้นทางนี้ เดี๋ยวเราไปดูกัน
แต่ทางนี้สบายโอ้โหอันนี้ต้องระวังเลยอันนี้ต้องระวังเลย
ระวังลื่นระวังลื่น
ระวังเลยอันเนี้ย
เกียร์หนึ่งเลย
ไป ค่อยๆไหลปล่อยเนี่ยดินมันเหนียวเหนียวบนทรายอ่ะ
ใช่
คนนี้ถ้าไม่ได้รถใหม่ๆแบบรถลุงพลนี่แย่เลย
สาย เนี่ยตรงนี้มันจะเป็นเหมือนเนี่ยทางขาดดูดิ
อืม
ต้องระวังเอาเกียร์หนึ่งเกียร์หนึ่งไปเรื่อยๆเกียร์หนึ่งเกียร์สองอยู่เนี่ย เนี่ย
โอ้
มีคนเอามาถมนะเนี่ยอย่างดีนะมีคนเอามาถม
วันก่อนขาดเลยเหรอ
ขาดเหลือแค่นิดเดียวเอง นี่ยังไม่ถึงตอนที่เดินมาเลยนะ
โอ้โหนู่นอะไรวะน่ะ
อ่ะ
ทางปีนน่ะมึงดูเนี่ย
เออ นี่แหละ <laughs> นี่แหละเป๊ะเกียร์หนึ่งเกียร์หนึ่ง
เนี่ยกูหนึ่งอยู่เนี่ย
หนึ่งยาวๆเลยเนี่ยออกทางขวาไปเลย เออยาวๆเลยยาวๆเลย
ยาวอยู่
ปิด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 
ยาวอยู่ยาวอยู่ โอ้
เร่งเครื่องเร่งเครื่อง
มึงว่าหลุมนี้จะลึกไหม
นี่ออกทางซ้ายนี่เออ
บอกขวาแล้วนะฮะ
ลึกอยู่แล้ว ออกซ้ายไปเลยออกซ้ายออกขวา
ครับไปทางนี้ต่อ
สวยงาม เออ ยัง เนี่ยเดินมาถึงกระท่อมตั้งแต่ป่ามันแถวเนี้ยยัง ไม่โตขนาดเนี้ย อันนี้โตมากแล้วเนี่ยแบบ ท่วมหัวแล้ว นู่นนะครับถ้ามองไกลๆอ่ะ ใกล้จะถึงแล้วนะ แต่ว่า
ปล่อยไหลนะ
กว่าจะถึงเนี่ยแบบนี่ระวังระวังถึงนี่แหละ
ต้องปล่อยไหล
ฮะ
ต้องปล่อยไหลเฮ้ยนัด เท้าเสือเปล่าวะ
เท้าหมา
เชี่ย
เท้าหมาเนี่ยไม่เท้าเสือ
ชัวร์เบา
เฮ้ย
เท้าเสือเปล่า
เท้าเสือเสืออะไร
อังกอร์
หมาชัดๆนี่ระวังระวังตรงนี้แหละ
เฮ้ยกูมอเตอร์คอร์สนี่นี่นี่
มอเตอร์คอร์สเหรอไอ้
เป้กกอกดังกระชอนรอบเนี้ย ไป
ไปเนี่ยเดี๋ยวมึงก็รู้ข้างหน้าเนี่ย
โอ้โหเดี๋ยวไอ้เหี้ย
ตามร่องเขาเลย
โอ้โห โอ้โห มึงเก็บอินเสิร์ตก่อนไหม
ไม่ไปเลยเลียวไปเลย
ไม่เก็บอะไร เลียวเลยเหรอ่ะ
เลียวชอบเลยเลียว
โอ้โหต้องย่องเลยอ่ะเนี้ย
เออ ดีมึงใส่รองเท้านี่มาได้อยู่รองเท้าลุย
ไป
นี่
อะไรวะเนี่ย
โอ้โห
โอ้โห
ไปไงวะเนี่ยเอากูลงก่อน
อ่ะ
ไป ไปเลย หาทางเอาแล้วกันเป้
โอ้โหจมแล้วโอ้เหมือนขับเรือเลยว่ะ
ไปไป โอ้ มึงไม่ออกทางนี้วะ ถอยมาก่อนถอยมาก่อน โหฟรีฟรีกูไม่กล้าเข้าใกล้เลย
ว่าต้องเดินว่ะจริงนะ
ไม่เดิน เนี่ยออกไปทางนี้ดิ ทำตัวเบาไว้ ทำตัวเบาไว้ ไปอีกไปอีกไปอีก สวย สวยทำตัวเบาไว้ ไป โอเค นี่ ครับก็จะเห็นได้ว่านะครับเส้นทางตรงเนี้ยมันค่อนข้าง ลำบากหน่อย ลำบากกว่าครั้งแรกนะที่ผมมา เพราะว่าฝนมันตก เนี่ย ดูดิ ฝนมันตกแล้วแบบ ดินมันเป็นแบบดินทรายผสมดินเหนียวยิ่งเป็นดินเหนียวยิ่งลื่นมาก เหตุผลที่ผมใส่รองเท้าคู่ใจของผมคือคู่นี้เห็นนะ มันยังไปไม่ถึงไหนเลยด้วย ได้ไหมลำบากสุดๆนี่แหม acting ไป เดี๋ยวเราไปกันต่อนะครับใกล้จะถึงแล้วแต่ว่า ก็อีกไกลอยู่เหมือนกัน พอเราผ่านเส้นทางตรงนี้แล้วคือ ที่เหลือก็จะสบายกว่าเดิมแล้วเดี๋ยวเราไปกันต่อเลยครับ เรื่อยๆเลย
นี่ ก้มหัว
เนี่ยถึงแล้ว
เนี่ย
หลังคาตัวนี้แหละ
โอ้
เถียงแก
ต้องเปิดหน้าให้แกด้วยไหมเนี่ย
ฮะ
มึงต้องเปิดหน้าให้แกด้วยไหมเนี่ยโอ้โหนี่
ก็หันหลังไง
นั่นนี่รอยเท้ายีราฟเปล่าวะ
จะอยู่หรือเปล่าเหอะ
เฮ้ย
เดี๋ยวเข้าไปเลย
ไม่
โอเคครับ และตอนนี้ผมก็มาถึงเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามจนจบคลิปนะครับ ก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง Nat Chill ด้วยนะครับ ก็ดูก่อนว่าคลิปหน้าผมจะทำอะไรก็อย่าลืม กดติดตามอีกครั้งหนึ่ง ใครยังไม่กด กดกระดิ่งด้วย ขอบคุณที่รับชมกันนะครับ สวัสดีครับ